สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการนครตรังวาไรตี้รายการใหม่แกะกล่องที่จะนำทุกข้อมูลข่าวสารรวมถึงกิจกรรมของเทศบาลนครตรังมาเล่าสู่กันฟังแบบสบายๆครับ
ใช่แล้วค่ะและสำหรับรายการนครตรังวาไรตี้ในวันนี้นะคะเรา on tour กันอยู่ที่วงเวียนพยูนแห่งนี้ค่ะ
ถูกต้องครับซึ่งเนี่ย
ซึ่งวงเวียนพยูนของเราค่ะน้องนัทค่ะอยู่ใจกลางเมืองตรังนะคะตั้งอยู่ใกล้กับสวนสาธารณะนะคะสำหรับสวนทับเที่ยงแล้วก็ตลาดเซ็นเตอร์พอยต์ด้วยค่ะ
ถูกต้องครับ ต้องบอกว่าวันนี้นะครับคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับพี่ลูกนัทครับนายณัฐกรบัวนุ้ยเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์เทศบาลนครตรังครับ
ค่ะ ค่ะและพี่น้ำหวานค่ะบุญธิดาจันทนภักดิ์ผู้ช่วยนักประชาสัมพันธ์เทศบาลนครตรังค่ะวันนี้เราสองคนมีข่าวสารดีๆนะคะที่เป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังค่ะมาเสิร์ฟกันถึงที่เลยค่ะ
เริ่มต้นกันที่เรื่องราวแรกกันเลยดีกว่านะครับต้องบอกว่า
ค่ะ
มีโครงการดีๆที่เทศบาลนครตรังของเราได้จัดขึ้นโดยกองสวัสดิ่การสังคม
ใช ใช่แล้วค่ะซึ่งก็จัดขึ้นกันไปเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆสำหรับโครงการส่งเสริมอาชีพแก่คนพิการและผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่เทศบาลนครตรังประจำปีงบประมาณ
ถูกต้องครับ
2568 ค่ะน้องนัท
ถูกต้องครับ
ซึ่งในครั้งนี้เรามีการทำกิจกรรมอะไรกันคะ
นั่นก็คือการทำผ้ามัดย้อมครับต้องบอกว่าการทำผ้ามัดย้อมเนี่ยกิจกรรมนี้โครงการนี้เนี่ยเป็นการสร้างอาชีพ
ใช่ค่ะ
สร้างรายได้สร้างประสบการณ์สร้างทักษะให้กับผู้ด้อยโอกาสรวมถึงคนพิการที่อยู่ในเขตเทศบาลนครตรังของเราครับ
ค่ะ ใช่แล้ว นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆค่ะที่ทางเทศบาลนครตรังนะคะได้มีการสนับสนุนกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นมามีอะไรบ้างคะ
ต้องบอกว่า ช่วงเช้านะครับจะเป็นการทำผ้าคลุมไหล่
ค่ะ ใช่ค่ะ
ช่วงบ่ายเขาจะเป็นการทำเสื้
ใช
อยืดผ้ามัดย้อมต้องบอกว่าเสื้อยืดผ้ามัดย้อมเนี่ยตรงนี้มันมีประโยชน์มาก
่ ค่ะ ใช่ค่ะ
ใส่ถ่ายรูป
ใช
ใส่เที่ยว
่ ใช่แล้วค่ะ
สีสันคือแบบโดดเด่นมากเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ไปรับชมผลงานของเรา
ใช่ ใช่ค่ะก็ผลงานออกมาหลากหลายสีสันนะคะก็มีท่านวิทยากรค่ะมาให้ความรู้แก่ผู้เข้าร่วมกิจกรรมซึ่งโครงการในครั้งนี้ค่ะ
ครับ
ต้องบอกว่าวัตถุประสงค์เนี่ยเพื่อที่จะให้คนพิการและก็ผู้ดูแลคนพิการผู้ด้อยโอกาสนะคะได้ตระหนักถึงความสามารถศักยภาพของตนเองด้วยไม่ใช่ว่าเราอยู่บ้านอย่างเดียวแต่ว่าเราสามารถสร้างอาชีพให้กับตัวเองสามารถนำมาเป็นรายได้เสริมนะคะอยู่บ้านเนี่ยก็สามารถทำงานได้ด้วยเช่นกัน
ถูกต้องครับ ต้องบอกว่าบุคคลดังกล่าวนะครับผู้ด้อยโอกาสหรือว่าผู้พิการเนี่ยบางท่านอาจจะเกิดความเครียด
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
จนเกิดโรคซึมเศร้าเพราะฉะนั้นการจัดโครงการดีๆแบบนี้ขึ้นมานะครับทำให้ลดปัญหาเหล่านั้นไปได้
ใช่ได้ออกสู่สังคมได้มาพบปะการทำกิจกรรมร่วมกันนะคะสร้างสีสันในการดำเนินชีวิตประจำวันค่ะและแน่นอนว่าเมื่อผ่านการอบรมเนี่ยสามารถนำไปสร้างให้เกิดรายได้ได้จริงๆด้วยนะคะเราก็มีโอกาสได้ลงพื้นที่กันไป
ถูกต้อง อยากจะบอกว่า
นะ ไปร่วมกิจกรรมค่ะ
วิทยากรทั้งสองท่านเป็นบุคคลที่มีความสามารถมีความรู้มาสอนทุกวิธีทุกขั้นตอนแบบละเอียดมากๆ
ค่ะ ซึ่งท่านก็เป็น วิทยากรจากวิทยาลัยสารพัดช่างตรังนะคะที่อนุเคราะห์ค่ะมาให้ความรู้
อืม
เดี๋ยววันนี้เรามีผลงานมาโชว์กันด้วยผลงานที่เราได้ไปทำมานะคะ
อ่า
ก็อาจจะเป็นครั้งแรกของการทำนะคะออกมาแต่ว่าก็ถือว่าสวยงามถูกใจนะคะ
อ่า อ่า ต้องบอกว่าอันนี้เป็นผ้าคลุมไหล่นะครับพี่หวาน
นี่ค่ะ
test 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 test
ขออนุญาตค่ะ อันนี้เราให้ชมกันเลยนะคะ
อ่า
เป็นผลงานที่เราได้ไปร่วมกันทำค่ะ ต้องบอกว่า
แป๊บนึงฮะถูกไหมถูกยัง
สนุกมาก ได้ค่ะอาจจะแบบ
<laughs>
มันก็สามารถใช้ได้หลายอย่าง
อ่า ยังไงฮะ
อันนี้เป็นผ้าคล้องคอก็ได้
อ่า
ขออนุญาตค่ะเก๋ๆนะ
อุ้ย
แต่อาจจะไม่สวยเท่าไหร่ ส่วนประโยชน์เนี่ยใช้ได้เยอะเลยค่ะพี่นัทขา
ถูกต้องอย่างเช่นคลุมหัวได้
ฝนตกคลุมผมได้ นะคะ แล้วก็
เป็น ปิดปากได้
กันแดดกันลมได
ถูกต้องฮะ
้ ใช่ค่ะ
ปิดหน้าอกได้
ได้ทุกส่วนค่ะน้องนัทค่ะ
ปิดขาได้
ได้หมดเลยค่ะ
ต้องบอกว่าผืนเดียวเนี่ยใช้ประโยชน์ได้อย่างหลายอย่าง
ใช
แล้วก็ผล่งานตรงนี้นะครับเป็นผลงานที่แบบมีแค่ชิ้นเดียวในโลก
ใช่เพราะเราทำเองไม่เหมือนใครนะคะ
ถูกต้อง แล้วก็คงไม่มีใครเหมือน
ถูกต้องค่ะ นี่ก็เป็นผลงานของพวกเรานะคะที่ได้ไปร่วมทำกันจริงๆค่ะสำหรับการฝึกอาชีพในครั้งนี้ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการที่เป็นประโยชน์นะคะแล้วก็ทำให้ผู้พิการแล้วก็ผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่เทศบาลนครตรังเนี่ยได้มีกิจกรรมทำและเป็นการ
ถูกต้องครับ อ่า
สร้างรายได้ด้วยนะคะสามารถนำไปต่อยอดได้จริงๆค่ะ
ถูกต้องครับ ส่วนของข่าวสารต่อมาครับ
ใช่แล้วค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นในส่วนของการจัดเวทีประชาคมเพื่อทำแผน่ชุมชนครับตามโครงการแผนแม่บทชุมชนพึ่งตนเองประจำปีงบประมาณพุทธศักราช
ใช
2568 ครับ
ใช่แล้วค่ะในส่วนของกิจกรรมนี้ค่ะเทศบาลนครตรังนะคะก็ได้มีการดำเนินการลงพื้นที่ไปยังชุมชนต่างๆในเขตเทศบาลนครตรังทั้ง
อืม
42 ชุมชนเลยค่ะ
ถูกต้องครับ
ระหว่างวันที่ 25-29 พฤศจิกายน
อืม
2567 ซึ่งก็สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ของการลงพื้นที่แล้วก็วันนี้ค่ะเป็นวันสุดท้ายของการลงพื้นที่
ถูกต้องครับ อ่า
เป็นการเรียกได้ว่าลงพื้นที่ไปส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะแล้วก็มีการระดมความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนในการร่วมกันแก้ไขปัญหารวมถึงการกำหนดทิศทางในการพัฒนาชุมชนของตนเองให้เป็นไปตามความต้องการค่ะ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับแน่นอนว่าแต่ละชุมชนแต่ละหมู่บ้านก็จะมีปัญหาที่แตกต่างกันไปเพราะฉะนั้นการที่เรามาระดมความคิดก็จะเป็นการแก้ไขปัญหาได้ตรงจุดแล้วก็เป็นการนำปัญหาตรงนี้ให้กระจ่างแล้วก็จบไปนั่นเองครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะเรียกได้ว่าการลงพื้นที่ในครั้งนี้ค่ะมีทั้งคณะผู้บริหารเทศบาลนครตรังรวมไปถึงเจ้าหน้าที่นะคะของกองสวัสดิการสังคมค่ะนะคะลงพื้นที่ไปรับฟังความคิดเห็นของประชาชนค่ะในชุมชนนะคะแล้วก็เพื่อนำมาจัดทำเป็นแผนชุมชนผ่านกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชนอย่างแท้จริงเพื่อการพัฒนาเทศบาลนครตรังของเราค่ะ
อืม อ่า 5 วันที่ผ่านมาต้องบอกว่าไปครบทั้ง
ค่ะ
42 ชุมชน
ใช่แล้วค่ะน้องนัทค่ะ
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละชุมชนที่บอกไปว่า มีทั้งข้อดีมีทั้งปัญหาเพราะฉะนั้นโครงการดีๆแบบนี้เราก็จะเป็นการอย่างที่ได้บอกไปว่าทำให้ปัญหาตรงนั้นเนี่ยคลี่คลายแล้วก็
ค่ะ ใช่ค่ะ
นำไปสู่ความสำเร็จของชุมชนในอนาคตได้นั่นเองครับ
ใช่ค่ะถือได้ว่าเป็นการกำหนดร่วมกันกำหนดแนวทางการพัฒนาชุมชนของตนเองให้เป็นไปในแบบที่เราต้องการนะคะอยากให้ชุมชนมีอะไรเกิดอะไรขึ้นไม่อยากให้มีอะไรก็นี่แหละค่ะไปพูดคุยกันในเวทีนี้ค่ะถือได้ว่าเป็นเวทีสาธารณะที่ให้ประชาชนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการนำเสนอแผนเพื่อ
อืม อืม ถูกต้องครับ
ไปสู่การพัฒนาชุมชนของตัวเองนะคะ
ถูกต้องครับแน่นอนว่าปัญหาแต่ละอย่างเนี่ยแก้ไขคนเดียวหรือว่าแก้ไขแค่หน่วยงานเดียวไม่ได้
ใช่แล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นทุกคนทุกหน่วยงานทุกภาคส่วนล้วนมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาครับ
ใช่แล้วค่ะก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ ผ่านพ้นกันไปนะคะ
ถูกต้องครับ
ค่ะ
ในส่วนของกิจกรรมต่อมาครับอันนี้
ค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมการล้างถนนตามนโยบายนครตรังเมืองแห่งความสะอาดครับพี่หวาน
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆค่ะน้องนัทที่ทางเทศบาลนครตรังนะคะเราได้มีการเดินหน้าปรับปรุงภูมิทัศน์แล้วก็รักษาความสะอาดเมืองอย่างต่อเนื่องค่ะเพื่อเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีของพี่น้องประชาชนชาวนครตรังของเรารวมไปถึงส่งเสริมในเรื่องของการท่องเที่ยวในท้องถิ่นด้วย
ถูกต้องครับต้องบอกว่ากิจกรรมนี้เนี่ยเทศบาลนครตรังของเราได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
อย่างยาวนานครับต้องบอกว่าในแต่ละเดือนเนี่ยเราได้มีแผนในการล้างถนนเนี่ยจำนวน4ครั้งด้วยกัน
ใช่ค่ะซึ่งทางท่านนายกเทศมนตรีนครตรังค่ะท่านก็ได้มอบหมายให้งานรักษาความสะอาดนะคะให้เจ้าหน้าที่งานรักษาความสะอาดของกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมค่ะได้ออกปฏิบัติหน้าที่กันตลอดนะคะ
ถูกต้อง
บนถนนสายต่างๆอย่างที่น้องนัทได้นำเรียนไปว่าในครั้งนี้ค่ะเดือนพฤศจิกายนในช่วงที่ผ่านมาค่ะเราได้ออกดำเนินการถนน4สายด้วยกันค่ะมีสายไหนบ้างคะ
ครับผม สายแรกครับนั่นก็คือถนนห้วยยอดนั่นเองโดยจะเริ่มตั้งแต่3แยกหมีไปจนถึง4แยกวัดกุดครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครั้งที่2ครับบริเวณถนนพระราม6ครับตั้งแต่วงเวียนหอนาฬิกาไปจนถึง3แยกพรสิริกุลครับ
ค่ะ
ในส่วนของครั้งที่3และครั้งที่4ล่ะครับพี่หวาน
ครั้งที่3ค่ะก็จะลงพื้นที่ฉีดล้างทำความสะอาดถนนกันไปที่ถนนรัศดาค่ะก็จะอยู่ที่บริเวณ3แยกพรสิริกุลถึง4แยกต้นสมอและครั้งที่4ค่ะถนนคลองน้ำเจ็ดก็ลงพื้นที่ล้างถนนที่4แยกต้นสมอจนไปถึง4แยกสาริกาค่ะก็
เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ถ้าหลายท่านที่มาเยือนนครตรังของเราแล้วเห็นว่าถนนของเราเนี่ยมีความสวยงามมีความสะอาดต้องบอกว่าโครงการนี้เลยฮะ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
กิจกรรมการล้างถนนของเราเดือนหน้าครับเดือนธันวาคม
ค่ะ
4 เส้นทาง
ใช่แล้วค่ะ
ที่จะทำการล้างถนนเนี่ยมีเส้นไหนบ้างต้องบอกว่ารอติดตาม่
ใช ติดตามได้นะคะเดี๋ยวเราจะนำมาแจ้งกันให้ทราบหรือว่าติดตามได้ทางหน้าเพจ PR Nakorntrang นิวส์ค่ะ สำหรับกิจกรรมนี้ค่ะน้องนัทต้องบอกเลยว่าเป็นส่วนหนึ่งของนโยบายนครตรังเมืองแห่งความสะอาดที่เทศบาลนครตรังของเราให้ความสำคัญอย่างยิ่งเลยนะคะเพื่อต้องการสร้างสภาพ แวดล้อมเป็นสภาพแวดล้อมของนครตรังที่มีความน่าอยู่สะอาดสำหรับประชาชนทุกคนรวมถึงนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเยือนนครตรังด้วยนะคะ
อืม อา นอกจากถนนแล้วนะครับเรายังมีกิจกรรมการล้างตลาด
ใช่ค่ะ
และการขุดลอกคูตลาดสดเทศบาลนครตรังของเราด้วย
ใช่ค่ะ
ต้องบอกว่าตลาดสดเทศบาลนครตรังของเราเนี่ยมีผู้คนมากหน้าหลายตามาช้อปปิ้งมาจับจ่ายใช้สอย
ถูกต้อง ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
เยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยการรักษาความสะอาดก็เป็นสิ่งสำคัญ
ถูกต้องเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นการลดกลิ่นเหม็นการขจัดปัญหาสิ่งสกปรกเชื้อโรคต่างๆก็จะหายไป
ค่ะ ใช่แล้วค่ะก็อันนี้เป็นการลงพื้นที่ทำความสะอาดกันอย่างต่อเนื่องนะคะ
ถูกต้องฮะ
แน่นอนว่าการทำงานอย่างต่อเนื่องของเจ้าหน้าที่ทุกคนค่ะก็จะช่วยให้เทศบาลนครตรังของเรานะคะได้ดำเนินงานเรียกได้ว่ามุ่งมั่นตามวัตถุประสงค์เพื่อให้นครตรังเป็นเมืองที่มีความสะอาดค่ะ
อืม ถูกต้องครับ
นะคะแล้วก็น่าอยู่สำหรับทุกๆคนด้วยนะคะ
ในการพัฒนาเมืองนครตรังของเราให้สะอาดน่าอยู่ถูกสุขลักษณะ
ค่ะ ค่ะ
และก็ส่งเสริมภาพลักษณ์ที่ดีของเมืองตรังของเราฮะ
ค่ะแน่นอนว่าก็จะเป็นที่ประทับใจนะคะสำหรับผู้มาเยือนนะคะ
ถูกต้องครับ
มาต่อกันที่เรื่องราวข่าวสารต่อไปที่นำมาฝากกันเรื่องนี้ค่ะต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆสำหรับผู้ปกครองนะคะคุณพ่อคุณแม่ที่มีบุตรหลานตัวเล็กๆอายุไม่เกิน6 ขวบค่ะ
อืม
มีโครงการดีๆสำหรับเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะคะมาฝากกันซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่คณะรัฐมนตรีค่ะได้เห็นชอบโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะคะโดยให้มีการจ่ายเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดที่มีสัญชาติไทยที่อาศัยอยู่ในครัวเรือนที่มีรายได้น้อยค่ะเป็นครัวเรือนที่สมาชิกมีรายได้เฉลี่ยไม่เกิน
ครับผม
100,000 บาทต่อคนต่อปีอันนี้จะได้รับในส่วนของเดือนละ600
อืม
บาทสำหรับการดูแลเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะคะ
ต้องบอกว่าเด็กคุณสมบัติอะไรบ้างที่สามารถมายื่นโครงการเงินอุดหนุนนี้ได้นะครับ
ค่ะ
คุณสมบัติแรกเลยก็คือต้องมีสัญชาติไทยฮะ
แน่นอนค่ะ
และต้องเป็นเด็กที่มีอายุไม่เกิน6ปี
ถูกต้องค่ะ
ต้องอาศัยอยู่กับผู้ปกครองที่อยู่ในครัวเรือนที่มีรายได้น้อย
ใช่ค่ะ
และที่สำคัญครับต้องไม่อยู่ในสถานสงเคราะห์ของหน่วยงานของรัฐหรือเอกชนตามที่อธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชนประกาศกำหนดนั่นเองครับ
ถูกต้องค่ะนี่ก็เป็นคุณสมบัติทั้ง4ข้อนะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่บุตรหลานเนี่ยมีคุณสมบัติตามที่เราได้นำเรียนแจ้งไปนะคะนี่เลยค่ะก็มีสิทธิ์มาลงทะเบียนเพื่อรับ
อืม อ่า
เงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดอย่างที่บอกว่า เงินไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปีของสมาชิกในครัวเรือนในครอบครัวนะคะ
ถูกต้อง อืม อืม
และในส่วนของคุณสมบัติของผู้ปกครองบ้างค่ะน้องนัทเมื่อกี้เราพูดถึงของเด็กไปละ
ของเด็กแล้ว
อันนี้ผู้ปกครองค่ะก็ต้องมีคุณสมบัติ ตามที่เราจะได้นำเรียนนะคะก็คือต้องมีสัญชาติไทยด้วยเช่นเดียวกัน
ถูกต้องครับ
เป็นบิดามารดาหรือว่าบุคคลอื่นที่เป็นผู้เลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะคะ
อ่า
และที่สำคัญเลยเด็กแรกเกิดเนี่ยต้องอาศัยอยู่รวมอยู่ในครอบครัวด้วยอาศัยอยู่ในครัวเรือนที่มีรายได้น้อยคือสมาชิกในครัวเรือนเนี่ยมีรายได้ไม่เกิน
อ่า
100,000 บาทต่อคนต่อปี
อืม
และผู้ปกครองค่ะจะได้รับเงินผ่านบัญชีธนาคารที่เราได้มีการลงทะเบียนผ่านบัญชีพร้อมเพย์นะคะซึ่งผูกกับเลขบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ลงทะเบียนด้วยค่ะ
ถูกต้องครับและเมื่อมีคุณสมบัติที่ครบถ้วนแล้วเนี่ยสามารถยื่นคำร้องขอลงทะเบียนได้ณองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เด็กของเราที่ลูกของเราเนี่ยได้เกิดในส่วนท้องถิ่นนั้น
ใช่ถ้าอยู่ในท้องถิ่นเทศบาลนครตรังก็มายื่นเรื่องได้ที่เทศบาลนครตรังค่ะสำหรับในส่วนของเอกสารที่จะ
ถูกต้อง
ต้องใช้ในการประกอบนะถ้าเกิดว่ามายื่นเรื่องที่สำนักทะเบียนท้องถิ่นที่ท่านอาศัยอยู่นะคะก็จะมีแบบคำร้องขอลงทะเบียนหรือว่าดร01แบบรับรองสถานะของครัวเรือนดร02ค่ะแน่นอนว่าต้องมีสูติบัตรเด็กแรกเกิดนะคะ
และบัตรประจำตัวประชาชนแบบอเนกประสงค์ของผู้ปกครองนะครับรวมถึงใบรับรองเงินเดือนหรือหนังสือรับรองรายได้นะครับของสมาชิกในครัวเรือนทุกคนเลย
บัตรค่ะ ใช่ค่ะ
และถ้าเกิดว่าครอบครัวไหนมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็นำมายื่นด้วย
ใช่แล้วค่ะ
รวมถึงบัตรประจำตัวอสมถ้าเกิดว่าเป็นสมาชิกอสมอยู่ด้วย
ค่ะ ผู้รับรองเอกสารเนี่ยต้องเตรียมมาให้พร้อมแล้วก็มายื่นเรื่องกันได้นะคะ
ถูกต้องครับ
ก็เป็นในเรื่องของเอกสารประกอบสำหรับการลงทะเบียนผ่านจุดรับลงทะเบียนณองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะส่วนอีกหนึ่งช่องทางค่ะที่ทุกท่านสามารถเข้าไปลงทะเบียนได้นั่นก็คือการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันเงินเด็กค่ะซึ่งง่ายๆเลยมีโทรศัพท์มีสมาร์ทโฟนไม่ว่าจะเป็นระบบ
Android หรือ
Android หรือว่า iOS เนี่ยสามารถไปดาวน์โหลดได้เลยนะคะสำหรับแอปพลิเคชันเงินเด็กค่ะ
iOS ก็สามารถถูกต้อง มาต่อกันที่โครงการต่อไปครับต้องบอกว่าอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งดีๆเป็นประโยชน์ต่อทุกคนเลย
ใช่แล้วค่ะ
เพราะว่าเทศบาลนครตรังของเราจะเปิดคลินิกกายภาพบำบัดและแพทย์แผนไทย
ใช่ค่ะแน่นอนว่าคลินิกนี้ค่ะ เปิดอย่างเป็นทางการ
วันที่
วันที่ 9
9 ธันวาคม
ใช่ค่ะ
วันนี้เนี่ยเรามาพูดเกี่ยวกับรายละเอียดกันก่อนแต่ว่าขอโปรยนิดนึงว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยเราจะพาทุกท่านไปพบกับคุณหมอ อยากจะบอกคุณหมอของเราเนี่ย
ค่ะ
แม่
แหมไม่อยากจะพูดไม่บอกก่อนว่ายังไงเดี๋ยวให้ไปเจอกันเองนะคะสำหรับผู้ที่ไปใช้บริการ
ไม่บอกก่อน ถูกต้อง ต้องบอกว่าคุณหมอดีแล้วการบริการก็ดีเช่นกัน
เช่นกันค่ะ
เพราะว่าของเรานะครับมีการให้บริการกายภาพบำบัดโดยนักกายภาพมืออาชีพฮะ
ใช่แล้วค่ะนอกจากนี้ยังมีการนวดแผนไทยเพื่อการรักษาและการใช้สมุนไพรไทยเพื่อการบำบัดนะคะก็เป็นในส่วนของการให้บริการและสำหรับในช่วงนี้ค่ะเราอยู่ในระยะของการทดลองอย่างที่บอกว่าเปิดอย่างเป็นทางการ
ถูกต้องครับ ทดลอง วันที่ 9 เพราะฉะนั้นวันที่
9 ธันวาคมค่ะ
9 ธันวาคมเนี่ยสามารถไปได้เลยแต่ว่าในส่วนของรายละเอียดของสิทธิการรักษารวมถึงว่าการบริการค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆเนี่ยเราจะมาบอกเล่ากันในวีคต่อไป
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะตอนนี้อย่างที่เราได้บอกไปว่าเป็นช่วงของการทดลองเพราะฉะนั้นวีคหน้าฮะเราจะนำข้อมูลที่มีความแม่นยำจากคุณหมอสุดหล่อของเรามาบอกเล่าให้กับพี่น้องประชาชนได้รับฟังกันและได้เตรียมความพร้อมในการไปใช้บริการของเราครับ
ค่ะแต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าในส่วนของการให้บริการค่ะก็มีหลากหลายกิจกรรมนะคะก็ ช่วงนี้อย่างบอกอยู่ในช่วงทดลองเนี่ยก็สามารถไปใช้บริการกันได้ แต่ว่าถ้าเต็มรูปแบบยังไงก็เดี๋ยวเจอกันในช่วงของเดือนธันวาคมค่ะ
บอกกันก่อนว่าศูนย์กายภาพบำบัดของเราตั้งอยู่ที่ไหนครับพี่หวาน
ตั้งอยู่ที่สวนสาธารณะสระกระพังสุรินทร์ค่ะ ไปไม่ยากเลยนะคะ
ถูกต้องครับต้องบอกว่าอย่างที่เราได้บอกไปว่าศูนย์กายภาพบำบัดเนี่ยมีหลายเสียงเรียกร้องมา
ใช่ค่ะ
ว่าอยากให้เปิดแบบเต็มระบบ
ค่ะ
พี่ลูกนัทเนี่ยไปดูมาแล้วสถานที่จริงบอกเลยว่าซ้ายและขวาเนี่ยอุปกรณ์คือครบมาก
ค่ะ
มีทั้งบาร์โหมมีทั้งการนวดต้องบอกว่าการนวดนะครับ แม่ๆของเรา
ค่ะ
มีฝีมือกันทุกคน ท่านนายกของเราไปลองมาแล้ว
ค่ะ
หลับไปเลยฮะ หลับแบบสบายมากใช่เพราะว่าแบบบีบนวดคือแบบได้แรงออกนั่นบ้านเราคือ
เพลินเพลินเพลินใช่ไหม ร้อยนะ
โต๊กจุดกดโต๊กจุดได้แรงออก
ก็เดี๋ยวมีโอกาสเราก็จะไปลองด้วย
ถูกต้อง
นะคะแล้วก็ในส่วนของการเปิดให้บริการค่ะสำหรับศูนย์บริการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกนะคะก็เปิดให้บริการในเวลาราชการทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ 8:30 น.ถึง 16:30 น.ค่ะเว้นวันหยุดราชการและวันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะ
ถูกต้องครับมากันต่อครับที่สถานธนานุบาลของเทศบาลนครตรังหรือว่าโรงรับจำนำนั่นเองฮะ
ใช่ค่ะถือได้ว่าเป็นสถานที่ที่ ถ้าเกิดว่าไม่มีเงินไม่มีตังค์แล้วมีความจำเป็นต้องใช้เนี่ย
ถูกต้อง
เป็นที่พึ่งอีกทางหนึ่งของเรานะคะสำหรับสถานธนานุบาลเทศบาลนครตรังโรงรับจำนำแห่งเดียวของรัฐในเทศบาลนครตรังค่ะ
ต้องบอกว่า ถูกต้อง วันนี้ทุกท่านเห็นที่คอพี่หวานเห็นที่หูพี่หวาน
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
อาจจะเห็นแค่วีคนี้ฮะเพราะวีคต่อไปเนี่ยอาจจะมาแค่ไม่มีแล้ว
ค่ะเดี๋ยว ไม่มีละ ไม่มีละเพราะว่าช่วงนี้มีความจำเป็นต้องใช้เงินเดี๋ยวจะต้องไปใช้บริการกันหน่อยค่ะ
ถูกต้อง
ค่ะถ้าเกิดว่า เขาบอกมาว่ารู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเรามีสิ่งของที่ไปจำนำเอาไว้เนี่ยน้องนัทขาแล้วก็ เอาเงินออกมาแล้วแล้วเงินไม่พอเนี่ยสามารถไปขอเพิ่มเติมได้ด้วย
ยังไงฮะ ว้าวว้าวเลย
ดีมากๆเลย
ก็คือผ่อนกันอยู่นั่นแหละ
ไม่แต่ว่าไม่ต้องห่วงค่ะถึงแม้จะผ่อนอยู่นั่นแต่ดอกเบี้ยของเขาถูกมากๆเลยเพราะว่านี่ค่ะดอกเบี้ยแค่
ถูกต้อง ยังไงฮะ
0.25% ต่อเดือนสำหรับเงินต้นไม่เกิน 5,000 บาทค่ะดอกเบี้ย
ถูกต้องฮะ
1% สำหรับเงินต้นที่เกิน 5,000 บาทเรียกได้ว่าเป็นดอกเบี้ยที่ถูกมากๆค่ะ
พี่หวานตาแข็งมากครับเพราะว่าพี่หวานเนี่ย ไปดูมาแล้ว
ใช่ค่ะหาลู่ทางไว้แล้วค่ะ
คิดว่าเส้นไหนจะไปก่อนฮะ
คิดว่า อาจจะไปทั้งสองเส้นเลยก็ได้ค่ะ นะคะอันนี้ขำๆแต่ว่าถ้าเกิดว่าฉุกเฉินจริงๆก็อาจจะต้องไปใช้บริการ
เอาละ ถูกต้องฮะ
นะคะ สามารถติดต่อได้ค่ะที่สถานธนานุบาลเทศบาลนครตรังโรงรับจำนำของเทศบาลนครตรังนะคะสำหรับท่านที่อาจจะ อยากจะเอาทรัพย์สินไปจำนำค่ะหรือว่าจำนำไว้แล้วต้องการเพิ่มเงินต้นก็สามารถไปใช้บริการได้สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะทางหมายเลขโทรศัพท์
ถูกต้อง
075-218-131 ค่ะหรือ 062-707-8131 ค่ะหรือว่าจะเข้าไป ติดตามทางหน้าเพจของสถานธนานุบาลเทศบาลนครตรังกันก็ได้ค่ะ
แม่วันนี้ต้องบอกว่าครบถ้วนทุกข้อมูลข่าวสาร
ใช่แล้วค่ะ
ทั้งโครงการทั้งกิจกรรมรวมถึงการจำนำของ
ใช่แล้วค่ะครอบคลุมเลยวันนี้ได้หลายประโยชน์เลยค่ะ
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรายการของเราก็หมดเวลาลงแล้ว
ค่ะ
และสามารถติดตามรายการของเราได้ทุกวันศุกร์ครับเวลา 17 นาฬิกาจนถึง 17 นาฬิกา 30 นาทีผ่านช่องทางเพจ PR
Facebook PR นครตรังนิวส์ค่ะแต่ก่อนจากกันไปของนะคะ
Nakorntrang นิวส์ ยังไงฮะ
เรามีอีกหนึ่งช่องทางในการติดตามข่าวสารจากเทศบาลนครตรังต้องบอกว่าเป็นหนึ่งช่องทางที่ตอนนี้ก็ได้รับความนิยมเป็นช่องทางใหม่ที่
ว้าวเลย
ว้าวเลยค่ะเรากำลังหาเพื่อนมาเพิ่มในกลุ่มของเราด้วย
ถูกต้องฮะนั่นก็คือช่องทางของ Line OA
ใช่แล้วค่ะจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ
yeah
Line OA เทศบาลนครตรังค่ะเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้เป็นเพื่อนกับเราค่ะวันนี้จะมาเชิญชวนร่วมเป็นเพื่อนกับเราโดยวิธีง่ายๆค่ะน้องนัทขาทำยังไงคะ
นั่นก็คือฮะกดเพิ่มเพื่อนตัวบวกข้างบนมุมขวาฮะพิมพ์ไปว่า @trangcity หรือว่า
ใช่แล้วค่ะ
@trangcity กดตกลงปุ๊บขึ้นปุ๊บกดเพิ่มเพื่อนเลย
ใช่แล้วค่ะ
แน่นอนว่าทุกกิจกรรมของท่านมารวดเร็วกว่าเราอีก
ใช่แล้วค่ะติ้งตองติ้งตองตลอดแต่ไม่ได้น่ารำคาญนะคะเพราะว่าเป็นข่าวสารที่มีสาระค่ะ
หรือ ถ้าเกิดใครไม่อยากเพิ่มเพื่อนใครไม่อยากเป็นเพื่อนแต่อยากเป็นแฟน
ได้เลยค่ะ
คลับฮะ
นะแฟนคลับนะคะ
ได้เลยฮะพร้อมเสมอ
ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถอำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชนนะคะได้เข้าไปติดตามข่าวสารกับเทศบาลนครตรังกันได้มากยิ่งขึ้นและเรายังมีในส่วนของเมนูหลักๆอย่างอื่นนะคะ
ถูกต้องฮะ
ในการที่จะเข้าไปเยี่ยมชมหรือว่าใช้บริการกันได้เช่นกันค่ะ
ต้องบอกว่าครบถ้วนทุกกระบวนการเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเราสองคนคงต้องขอตัวไปก่อนเพราะตอนนี้อีกแค่นิดเดียวเนี่ยสายฝนก็จะโปรยปลายปีเบ้าโรมาแบบฝนตกแล้ว
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ววันนี้พวกเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ย
อุ้ยบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ
ลืมบอกไปว่าสำหรับใครที่แบบอยากจะมาเดินเที่ยวสวนของเรา
ค่ะ ใช่แล้วค่ะสวนทับเที่ยงแห่งนี้ค่ะ
ก็สามารถมาได้ฮะเรามีต้นลีลาวดีเอาไว้ให้บริการ
ว้าว
รวมถึงเรามีตลาดเซ็นเตอร์พอยต์ฮะตลาดเซ็นเตอร์พอยต์ของเราเปิดให้บริการทุกวัน
ค่ะ ใช่แล้วค่ะมีอาหารอร่อยๆนะคะมีสินค้าหลากหลายชนิดค่ะให้ได้มาเลือกซื้อรับประทานแล้วก็เลือกซื้อไปใช้กันนะคะแน่นอนว่าเดินภายในตลาดแล้วค่ะไม่รู้จะซื้อของกินไปทานที่ไหนเนี่ยไปนั่งได้ในสวนทับเที่ยงเพราะว่าบรรยากาศในสวนของเราค่ะร่มรื่นมาก
ถูกต้องฮะ อ๋อนุ่มๆได้เลยฮะ
ชมนกชมไม้ชมสวนสุดๆเลยค่ะ
สุดๆ ครับ ไปกันเนาะ
ไป
โอเค
บ๊ายบาย